ยินดีต้อนรับกลับสู่ NK AutoReview วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์หรูระดับตำนานอย่าง Mercedes-Benz โดยเฉพาะรุ่นปี 2025 ที่เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับใหม่ทั้งในด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและสมรรถนะไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเบนซ์หรือเป็นคนที่ชื่นชอบวิศวกรรมยานยนต์ระดับโลก วิดีโอนี้จะทำให้คุณหลงรักมากขึ้นแน่นอน เริ่มกันที่ภายนอกของรถยนต์ Mercedes-Benz ปี 2025 ที่ต้องบอกเลยว่าสวยสะกดทุกสายตา ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมตัวถังที่ดูกว้าง และแกร่งและกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกอนาคตสุดๆ โลโก้ดาวสามแฉกที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes ตอนนี้มีรุ่นที่สามารถเรืองแสงได้แล้ว เช่นรุ่น S-Class และ EQS ระบบไฟหน้าแบบ LED ที่ออกแบบใหม่มีรูปแบบเฉพาะในแต่ละรุ่น ดูหรูหราและทันสมัยสุดๆ โดยเฉพาะในเวลากลางคืน มองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่ารูปร่างของรถดูคล่องตัวและทันสมัยมากขึ้น มือจับประตูแบบฝังเรียบไปกับตัวรถช่วยเพิ่มความเรียบหรู ล้อแม็กดีไซน์ใหม่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 18 ไปจนถึง 22 นิ้ว และด้านท้ายของรถ Mercedes-Benz ปี 2025 หลายรุ่นยังมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED เต็มแถบที่ทำให้รถดูโดดเด่นเวลาขับผ่านไป เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือความหรูหราขั้นสุด เบาะนั่งวัสดุพรีเมียมการตกแต่งด้วยไม้แท้อลูมิเนียมหรือคาร์บอนไฟเบอร์ขึ้นอยู่กับรุ่น ไฟตกแต่งในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ปรับได้ถึง 64 สี และจอแสดงผลที่ล้ำสมัย โดยเฉพาะในรุ่น EQS ที่มาพร้อมกับหน้าจอ Hyperscreen ครอบคลุมทั้งแผงหน้าปัดมาตรวัดดิจิทัลและหน้าจอผู้โดยสารด้านหน้าในจอเดียว ในรุ่น S-Class ปี 2025 คุณจะพบกับหน้าจอแสดงผลแบบ 3 มิติมาพร้อม HUD แบบ AR Augmented Reality และหน้าจอสัมผัส OLED ขนาด 12.8 นิ้วที่ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ระบบนำทางไปจนถึงฟังก์ชันนวดเบาะ ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังในรุ่นระดับสูง ระบบควบคุมด้วยเสียงก็ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติ แค่พูดว่า Hey Mercedes ระบบก็จะปรับแอร์เปลี่ยนเพลง หรือแม้แต่เล่าเรื่องตลกให้ฟัง ระบบเสียง Burmester ยังคงเป็นพาร์ทเนอร์หลักของ Mercedes และในรุ่นปี 2025 ระบบเสียง 4D ให้ประสบการณ์เสียงรอบทิศทางระดับโรงภาพยนตร์ เสียงเบสจะสั่นสะเทือนไปตามเบาะนั่ง และระบบตัดเสียงรบกวนก็ทำงานได้ดีมาก ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกส่วนตัวขณะขับขี่ ในด้านความสบายเบาะนั่งในทุกรุ่นถูกออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกโซน 2 หรือ 4 โซน และในรุ่นหรูอย่าง S-Class หรือ Maybach เบาะหลังสามารถเอนนอนได้มีหน้าจอควบคุมส่วนตัวพร้อมระบบทำความเย็นที่ที่วางแก้วน้ำ มาต่อกันที่สมรรถนะของ Mercedes-Benz ปี 2025 ที่มีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบใหม่ เครื่องยนต์เทอร์โบ 4 สูบ หรือ 6 สูบพร้อมระบบ Mild Hybrid ขนาด 48 โวลต์ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบเกียร์ 9 สปีดทำงานได้อย่างลื่นไหลและตอบสนองฉับไว ถ้าคุณเป็นสายแรงรุ่น AMG อย่าง C63 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด 4 สูบเทอร์โบชาร์จที่ให้แรงม้ามากกว่า 670 ตัวเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 3.4 วินาทีเท่านั้น ส่วน E63 ยังคงให้การควบคุมที่แม่นยำและขับสนุกด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ CMATIC บวก สำหรับคนที่มองหาความทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Mercedes ยังมีรุ่น EQ Series อย่าง EQS และ EQE ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100%ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่ให้กำลังสูงสุดถึง 516 แรงม้าวิ่งได้ไกลถึง 640 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขึ้นอยู่กับรุ่น การชาร์จแบบเร็วสามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น รถยนต์ไฟฟ้ารุ่น EQS 580 ทำเวลา 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในประมาณ 4 วินาทีขับเงียบไร้แรงสะเทือนและลื่นไหลระดับรถยนต์หรูที่สุดในตลาด ระบบกันสะเทือนถุงลมช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลเหนือระดับ ไม่ว่าจะวิ่งบนถนนในเมืองหรือทางไกล Mercedes-Benz ปี 2025 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ทันสมัย ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อผู้ขับขี่มีอาการง่วง ซึ่งในปีนี้ได้มีการเพิ่มเซ็นเซอร์ชีวภาพเพื่อความแม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Drive Pilot ที่สามารถขับอัตโนมัติในบางพื้นที่ของถนนอย่างสมบูรณ์แบบ ระดับเลเวล 3 มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Mercedes-Benz ปี 2025 มีหลายรุ่นให้เลือกตามงบประมาณและสไตล์ของผู้ซื้อ เริ่มจาก C-Class รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านบาท ส่วน E-Class เริ่มที่ราว 2.2 ล้านบาท ให้สมรรถนะและความหรูที่เพิ่มขึ้น S-Class เริ่มต้นที่ประมาณ 4 ล้านบาท และในรุ่น Maybach ที่ตกแต่งสุดหรูจะอยู่ที่ราวๆ 7-10 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือก รุ่นไฟฟ้าอย่าง EQE เริ่มต้นที่ประมาณ 2.6 ล้านบาท และ EQS เริ่มที่ประมาณ 3.7 ล้านบาท ในขณะที่รุ่น AMG หรือรุ่นพิเศษสามารถทะลุไปถึง 5 ล้านบาทขึ้นไป ในกลุ่ม SUV เช่น GLC เริ่มที่ประมาณ 1.9 ล้านบาท GLE ประมาณ 2.5 ล้านบาท ส่วน GLS และ Maybach GLS อยู่ที่ราว 3.8 ถึง 7 ล้านบาท ราคาทั้งหมดขึ้นอยู่กับประเทศภาษีนำเข้าและออปชั่นเสริมต่างๆ เช่น Night Package Driver Assistant Package และ Premium Package สรุปแบบไม่ต้องสรุป Mercedes-Benz ปี 2025 คือการรวมเอาความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะระดับสูงไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ปกติ รุ่น AMG หรือรุ่นไฟฟ้า EQ ทุกคันล้วนออกแบบมาให้ตอบโจทย์ชีวิตสมัยใหม่ พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ ขอบคุณที่รับชม NK AutoReview ถ้าคุณชอบรีวิวเจาะลึกรถหรูแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณอยากขับรุ่นไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า